ก็ได้ท่าทางที่ ทำงานทำงานทำงานอย่ามัวแต่เล่น แหนเนี่ยเป็น อาหารลดต้นทุนค่าอาหารเป็ดของเรานะคะ อย่ามัวแต่เล่นนะกลัวปลิงกลัวปลิง กลัวไอ้เข้ด้วย พวกใบไม้มันจะเยอะ ถ้าที่คลองอ่ะใบไม้มันจะไม่ค่อยมีค่ะ เนี่ยครั้งเดียวก็จะได้ประมาณนี้ เห็นไหมคะเพื่อนๆ อึบ นี่ ดูสิคะ แหนของเรา นี่จ้า แหล่งอาหาร รูดมาอย่างนี้นะคะ แล้วมันก็จะมารวมกัน แหนเขาก็จะอยู่ผิวน้ำ นี่แป๊บเดียวก็ได้ขนาดนี้แล้ว เยอะไหมคะเพื่อนๆเยอะนะ อ่ะเพื่อนๆดูสิ นี่ แป๊บเดียว เราต้องเอาถังแตกมาใส่เพราะว่า มัน น้ำจะได้ออกเราหิ้วกลับบ้านไม่ไหว โอเคโอเค สู้ๆกันต่อไป เป้าหมายคือ2ถังนะคะ2ถัง2ถังนี้ กินแค่1วัน เหนื่อยแต่ว่าสนุกอะชอบ ใครชอบสนุกแบบเราบ้าง สนุกแบบเนี้ย <laughs> สนุกแบบนี้มีไข่กินนะจ๊ะ ต่อไปอ่ะ เงินทองอาจจะไม่มีค่า แต่ถ้าเรามีอาหารกิน เราอยู่ได้ วันหนึ่งเงินอาจจะหมดค่า ใช้อะไรไม่ได้เลย เคยเห็นไหมคะ น้ำท่วมแล้วออกไปซื้ออะไรไม่ได้ คนมีเงินน่ะ ก็จะไปอย่างนี้ เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นมาฝึกเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กัน ปลูกผักกันเลย ทำกินเองเลย